สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็มาติดตามภาพแรกกันก่อนนะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยก็มีกำลังอ่อนนะครับ ที่เข้ามาปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเฮานะครับส่วนใหญ่ก็ไหลลงไปทางทะเลจีนใต้นะครับ ทำให้มีลักษณะของลมตะวันออกนะครับ แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ได้พัดเข้ามาปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเฮาตัวนะครับ ส่งผลให้ภาคเหนือของเฮานะครับ ตอนเช้าก็ยังคงมีอากาศเย็นๆอยู่นะครับ โดยเฉพาะตอนบนนะครับ และก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ประมาณร้อยละสามถึงสี่สิบของพื้นที่อยู่นะครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอยู่นะครับ โดยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เจียงใหม่ เจียงไฮ้ ลำพูน ลำปาง พะเยา และก็จังหวัดน่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ ก็คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ ยอดดอยนะครับ ก็ยังคงมีอากาศหนาวต่อเนื่องอยู่นะครับ โดยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ร้อยละสามของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ อยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ ยอดดอยนะครับ ภาคเหนือตอนล่างก็ยังคงมีอากาศหนาวได้อยู่นะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้นะครับ ภาคเหนือของเราเนี่ยอากาศก็ค่อนข้างแปรปรวนนะครับ มีทั้งอากาศเย็นนะครับ มีตึงฝนนะครับ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวนะครับ ส่วนเกษตรกรนะครับ ช่วงนี้เนี่ยภาคเหนือตอนบนๆเนี่ยก็ยังคงมีฝนต่อเนื่องอยู่ ก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนของฝนตกไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่นี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน